เราและความยึดติดโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เมื่อใดก็ตามที่เราใจแคบเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที แต่เมื่อไรที่เราใจกว้างเรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กเช่นเดียวกัน เรื่องที่ใหญ่หรือเรื่องที่ยาก ดูที่ความรับผิดชอบ เรื่องที่ราบรื่นหรือเรื่องที่ขรุขระดูที่จิตใจของเรา เสียสละหรือโลภดูที่ปัญญา สำเร็จหรือล้มเหลวดูที่จุดยืนหยัด ลืมจุดหมายจะพาให้เราหลงทิศ ลืมหน้าที่จะพาให้เราเสียงาน ลืมสัญญาจะทำให้เราเสียสัจจะ ถ้ามีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นเองที่เราลืมแล้วจะทำให้เราเองมีความสำเร็จใหม่ๆเกิดขึ้น นั่นก็คือลืมความสำเร็จในวันวาน สิ่งนี้จะทำให้เราเองมีความทะเยอทะยานและพร้อมที่จะไปรับความสำเร็จใหม่ๆ หลายคนติดหลงติดห่วงกับความชื่นชมและความสำเร็จเดิมๆจึงทำให้ เขาเองไม่ได้เจอความสำเร็จในรูปแบบใหม่ๆเรื่อยๆ เมื่อเราสำเร็จแล้วเราลองปล่อยวางแล้วเราลองมาจุดที่เริ่มต้นใหม่ เปรียบเสมือนนักกีฬาวิ่งร้อยเมตร ทุกครั้งที่เขาวิ่งชนะแล้ว และจะต้องมีการแข่งขันรอบใหม่ เขาก็จะต้องกลับไปจุดสตาร์ทเหมือนเดิมเหมือนกับนักกีฬาคนอื่นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เรามีความสำเร็จเรามีความภาคภูมิใจแล้ว ให้เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ และเราจะเห็นโอกาสและวิธีทางใหม่ๆทำให้เราเองมีความสำเร็จมากขึ้นและยั่งยืนมากกว่าเดิมนั่นเอง ความล้มเหลว มันจะทำให้เราเอง รู้จักทบทวนในเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่มันไม่พาเราไปสู่ความสำเร็จ มีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในชีวิตเรา มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเย็นจนเกินไปจนทำให้เราเองขาดความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะลงมือทำมัน แต่เราเองต่างหาก ไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำมันจนกระทั่งทำให้เราเองไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำมันในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราจะประสบความสำเร็จมันอยู่ที่ใจของเราและวิธีคิดของเราเพื่อที่จะเปิดโลกกว้างรับความสำเร็จในรูปแบบใหม่ๆเท่านั้นเองจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อไทยคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ